ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านกำลังอยู่กับพานทือบ้ามีเด็กชออีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม สิ่งที่พี่ที่น้องมาพบมาพ้ออยู่นี่ก็เป็น ซีนพี่น้องผมมื้อนี้น่าสิเป็นงัวตัวที่ใหญ่แน่เนาะพานทือเนาะ กับพานทือกลับมาแล้วพี่น้องพานทือกลับมาจากนรกอเวจี <laughs> กลับมาจากนรกอเวจีแล้วว่าซั่นพี่น้องผมพานทือเฮามื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะเอารับรองแซ่บรับรองนัวแน่นอนล่ะพี่น้องผม ลุยพานทือ อันนี้ก็ต้องต้มเหมือนเดิมคือเก่าเนาะพานทือเนาะ จิ้มเปื่อยๆนำหาว่าพ่อเสียว่าซั่นพี่น้องผมกันเหนียว ต้องเอาน้องพรมาพร้อมพี่น้องผมกันเหนียวเนาะพี่น้องเนาะ ใบขีดตัวขีดเตือผักเผือกเข้ามีพร้อมเหลือแต่ผักกับมื้อนี้บ้ามีมีที่เด็ดพี่น้องผม ที่เด็ดผักกับแน่นอน เอาให้เดี้ยงกันไปเรื่อยพี่น้องผมมื้อนี้ยอดมียอดม่วงพี่น้อง
ยอดม่วง
ยอดมียอดม่วงนั่นแหล้วผักกับเฮา ไอ้ ต้มขี้อีกแล้วพี่น้อง พานทือว่าสิใส่มื้อนี้ลาบสูตรใหม่พี่น้องผม พานทือว่าสิใส่บีผสมขี้ว่าซั่น ก็ต้องลองกันเบิ่งล่ะครับว่ามันสิเป็นแนวใด ต้องลองบ่ลองบ่ฮู้เนาะครับเนาะต้องลอง คือคิวแท้ล่ะ
ยังก็
เดี๋ยวเฮาจังเดี๋ยวจังซอยลาบดีๆอู้จู้พี่น้องผม กับพานทือบ้ามีช่องอีสานบ้านข่อยเองบ่แซ่บป่วยเนาะพี่น้องเนาะ อืม ครับพี่น้องผมมาอยากมากินมาแซ่บมานัวนำกันกับบ่าวมีเด้อพี่น้องเด้อ ซีนตอนโอนโตนพี่น้องผมซอยออกมาจากขาเลย ก็คาดว่าสิลาบให้เบิดนี่ล่ะพี่น้องผมเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่แซ่บ มาพี่น้องผม กับอีสานบ้านข่อยเองลาบยโสเหมือนเดิมคือเก่ากินแตาซีนพี่น้องผมคู่มื้อนี่ เอาผ่านทือ ต้มแล้วแล้วบ่ ต้มแล้วไปครับผม อันนี้เอาไปลวกก่อนเนาะพี่น้องเนาะผ่านทือบอกว่าขั้นแท่หน้าพี่น้องผม ขั้นบักโกดโจดเลยพี่น้อง ขั้นบักโกดโจดเลยเอาไปลวกก่อน เออ สูตรใดเนาะบาดนี้สิลาบสุกคือลาบดิบบ่ฮู้พี่น้อง อืม ลวกแล้วเอาขึ้นมาซอยจังซี่บ่ โอ้ ลวกใส่ขี้เพี้ยพี่น้อง
เออพอแล้วเด้
พอแล้วบ่ครับอืมเอา อันนี้ก็พ่อพี่น้องผมปรุงไปใส่กับปรุงรส
เอาไว้ก่อนมันเย็นเนาะ
โอ้ยกินขี้งัวมันก็ลอยมาตามดังทวนทวนอยู่พี่น้องผมจักสิว่าจังใด ซอยล่ะพี่น้องผมบาดนี้ เอ้ยคันแทนา
สุกๆดิบๆ
สุกๆดิบๆแต่ว่ามาตรฐานเฮากินดิบอยู่แล้วเนาะพานทือเนาะ
แม่น
ครับเสียไปไสก็ สองสาม มื้อนั่น ไปไปเฮ็ดธุระไปเฮ็ดงานทางใดครับ
บ้านเรานี่ล่ะ
บ้านเฮาพี่น้องพานทือเสียเมียนำหาประกาศฮอดบักโอโลหาพานทือพี่น้องเอ้ย แต่ว่าตอนนี้มันงามอยู่นี่ บ่แม่นรอเอาซีนหมูมาซุบเลียดให้กินตัวละพ่อค้าแม่ขายก็ได้อย่าเฮ็ดจังซั่นเด้อพี่น้องเด้อ มาหาเฮ็ดไปทั่วบ้ามีพานทือหากเลียดหากยางออกเด้พี่น้อง ผักรู้สึกว่าพร้อมแต่ว่าผักกลับบ่ทันมีบ่เป็นหยังพี่น้องเดี๋ยวบ่ามีหาวิธีเอาเอง เจรัชนีเฮาบอกว่า ยอดมียอดม่วงเอาไว้หยังว่าซั่นห้วยคือสิมาท่าคนคือจังบ่าวมีให้กินยอดมียอดม่วงเนาะบาดนี้ว่าซั่นพี่น้องมาสิย่านพี่น้อง เดี๋ยวจัดให้พี่น้องผม ใบย่อมก็ได้ใบมีก็ได้ว่าซั่น ใบหัวเสียอยู่ไสบุนี่ มีบ่
มี
เออลองพี่น้องผมกินกับใบหัวเสียเบื้องบาดมือนี่ ต้องลองต้องลองผ่านทื่อเฮา ต้องลองบ่ลองบ่ได้พี่น้องผม มาตรฐานพี่น้องมาตรฐาน ลาบยโสอีกแล้วพี่น้องผมมื้อใดบ่ได้กินซีนบ่เป็นตาอยู่เนาะพี่น้องเนาะกินแล้วก็สิพานทื่อสิไปเฮ็ดงานตึงตึงพี่น้องเอ้ยขนทรายขนหินเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็เบิ่งซอยซีนกันไปก่อนพี่น้อง ใกล้แล้วพี่น้องผมใกล้สิเป็นก้อนลาบแล้วเนาะพี่น้องเนาะมาลองเบิ่งกับลาบยโสที่หลายสูตรเหลือเกินไผก็ว่าเจ้าของลาบยโสไผก็ว่าเจ้าของลาบยโสพี่น้องลองมาเบิ่งพานทือเฮ็ดลาบยโสลองเบิ่งดูมันสิเป็นแนวใด อันนี้เมื่อนั้น มันย้อนมันแดงจังซี่มันเป็นหยังจังว่าบ่าวมีว่านี่แหละ มันคือสิ ผิดพลาดประการใดบ่ฮู้ลาบกับพานทือสร้างรายได้บ่ได้ตัวหนังสือสีส้มขึ้น พานทือว่าอย่าไปเฮ็ดคันแนวนี้ว่าซั่น เดี๋ยวว่ามีพามาหาผักกับก่อนเบื้องต้น ผักกับเนาะพี่น้องเนาะเฮาบ่มี เฮ็ดเอาเลยพี่น้องเอ้ย มันต้องกินได้ ใบหยังบุนี่ ใบย่อว่าซั่นพี่น้อง เออเด็ดเอาเลยพี่น้องผม อันต้นจำปานี่กินได้บ่ยอดจำปาผักคู่ครัวประจำบ้านเอาอยู่บ่เนาะ บ่เอาละ อันนี้ยอดมี เด้
นั่นนั่นนั่นยาเขาก็เสีย
เอาไปเอาผักพี่น้องผม มันคือน้อยแท้ กินคู่ผักเว้ย เดี๋ยวไปเบิ่งกันยอดหมูนี่คันกินได้ก็กินพี่น้อง ว้ายมันสิมี เป็นอันนี้เป็นผักเกษตรบ่ เอาขอนี่ ขอได้เลยครับ เอาเอาผักเกษตรพี่น้องเลย ได้ผักเกษตรนำ ได้ยอดย่อนำ มันสิบ่เบียสบายกินกับลาบงัวนี่ แม่นบ่ครับผม เอาไปพี่น้อง ยอดบักเขียบเด้ได้บ่ โอ้กับลาบงัวบ่คือเนาะครับผมเนาะ ไปพี่น้องผมได้แล้วได้แล้ว เอาพี่น้องผมเรียบร้อยเรียบร้อยห้อมสีซอยอ่าห้อมสีลาบเนาะพี่น้องเนาะ เรียบร้อยแล้วพี่น้องผมห้อมสีลาบ บ่ธรรมดาบ่ธรรมดางานนี้ เอ้าลงไปผ่านเถอะ กล่องกะสั้นกะได้ย้อนหิวพี่น้องเลย เลียผัก
เด้อสงนอน
สิคือสิบ่เอาขั้นตอนการใส่เลียดดอกเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าหยัง ขั้นตอนการใส่เลียดรู้สึกว่าเฮ็ดไปแล้วนี่ มันแปลกๆแหมมันสร้าง อันนี้บ่ได้ เอา เดี๋ยวบ่าวมีแนะนำผักก่อนพี่น้อง <laughs> ฟาดถึงว่ากวนดากอะยอดมีพี่น้องผม อันนี้เป็นยอดบักมี่เนาะพี่น้องเนาะ ยอดบักมี่อ่อน อันนี้นี่ก็คุ้นเคยเนี่ยอยู่ดอกนี่เป็นผักเกษตรเป็นบักเกษตรอันนี้แปลกใจอีหลีบาดมันเป็นอีหยังเจละชะนี่ เป็นใบหัวเสียพี่น้องเพิ่นว่ากินกับลาบงัวแซ่บแซ่บแต่ว่าบ่าวมีบ่ฮู้ ก็ต้องลองละมื้อนี้กับผักแปลกๆอันนี้เป็นยอดย่อพี่น้อง
ยอดย่อม
ยอดใบย่อเด้อพี่น้องเด้อนี่ ยอดใบย่อ ยอดเกษตร บ่พอพี่น้องผมยังมียอดบักย่อมอีกพี่น้องมื้อนี้เอาละ เบิ่งผักเบิ่งผักในถาดเนาะพี่น้องเนาะนี่เขาเรียกว่าผักเป็นสวนของแท้นี่ ใบไม้ทุกชนิดเพิ่นว่ากินได้ทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ต้องลองล่ะว่ามันสิเป็นแนวใดเบิ่งเอาพี่น้องผมมีหยังแหน่ บ่มีว่ามันสิขมบ่เอาใส่แล้วบ่พี่น้องใส่เพีย อ่าเอาลงมา เทขี้ลงไปแล้วพี่น้อง หอมคือเหม็นล่ะ หอมคือเหม็นบ่ฮู้เด้อพี่น้องเด้อ ผักพร้อม มันก็ได้หลายอยู่ตัวละผ่านเถอะ เอาเหลือมาทางพี่ยังอีกเกี่ยแล้วใช่นี่ มันผักป้าหนึ่งตัวพี่น้องผมเพิ่มมาด้วยบักทั่วเนาะพี่น้องเนาะ บักทั่วใบหัวเสียบัก
อ๋อ
ผักไก่
ผักใส่แห้งกินไป
ผักไก่แย่งพี่น้องผักไก่แย่งก็มีข่าก็มี เต็มถาด เอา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 เบิ่งคนลาบไปก่อนพี่น้อง บักพริกลงไปแล้ว ครับบักพริกลงไปแล้วบักพริกลงไปแล้ว มาเด้อพี่น้องเด้อทางไกลทางไกลในประเทศต่างประเทศมื้อนี้เอาเอาเอาข้าวคั่วข้าวคั่วเบิ่งเหยียบบ่ทัน ข้าวคั่วลงไป ข้าวคั่วลงไปแล้วอีหยังอีกมาเอามาให้มันสะใจ สู้รสใส่แล้วบ่สู้รส ปลาใส่แล้วพี่น้องครับปลา
ใช่เลยเด้
สู้รสใส่แล้วบ่
ใช่แล้ว
บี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 เฮาบีอยู่ไสขวดบีผ่านถืออยู่ไส
เดี๋ยว ชิมมันก่อน
เฮ้ย สร้างว่าแท้คนแล้วพี่น้องผม ลาบยโสจากพานทือเนาะพี่น้องเนาะกุกประจำช่องพ่อใหญ่น้องบ่ว่าง จัดพานทือมาเลยพี่น้องผม ลาบบักหลายจักสิกินเบิดบ่เบิด
ใส่ผักก่อน
ใส่ผักก่อนพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าใส่ผักก่อน ก้อยผู้ลางคนก็ก้อยบ่ใส่เลียดเด้ใส่แตะเพียแนวนี้ โอ้พี่น้อง บ่ธรรมดาพี่น้องผมบ่ธรรมดา อืม ว่าตาพานทือเฮ็ดนี่บ่ผิดหวังเนาะพี่น้องเนาะ อืม
ชิมชิมชิม
เอาซิม ซิมเลยครับซิมเลยเป็นจังไดครับผม ขาดเข้ม ขาดชูรส
นี่
ขาดบี ขาดน้องพรพี่น้องผม น้องพรเฮ็ดลงไป เบ้ย
อ๋อ
คนอีกพี่น้องเลย ซ้ำหนึ่ง ใส่หยังอีก
นี่แล้ว
ใส่เลียดบ่ ใส่เลียดพี่น้อง เดี๋ยวมาแนะนำผักก่อนตอนนั้นสร้างไร่ได้บ่ได้ย้อนเทเลียดโจกนี่ล่ะ มันแม่นคือบ่แม่นจังว่าบ้ามีก็สงสัยอยู่ พอมาพิจารณาผักเจรัชนีแล้วก็มันน่าสิแม่นแปลกๆอยู่เดะ
แซ่บกินได้เบิด
อ่ะ
ก็จะเป็นใบ
อ่ะคนแล้วพี่น้องผม โอ้ยลาบทราบนี่บ่แซ่บป่วยพี่น้องเอ้ยกล้าการันตีเลยเนาะพี่น้องเนาะกล้าการันตีเลยพี่น้องผม บ่แซ่บป่วยแท้พี่น้อง น้ำลายสีเหียพี่น้องเอ้ย
ตู้เย็นถอดตู้เย็น
ข้าวคั่วลงไปอีกข้าวคั่วบ่พอ เฮ็ดเฮ็ดมัน เฮ็ดเสียนมันพี่น้องเอ้ย
เรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อยใส่บีแล้วบ่ นะ บ่มีสิบบาท ผีปอบเขาสิงเราเด้อบ้าวกายเด้อ มากินง่ายน้ำกันพี่น้องผม วันหยุดยาวฉลองหยุดยาวเนาะพี่น้องเนาะ ฉลองหยุดยาว ลุยพี่น้อง จากตอน โผโผ โผโผพี่น้องผมโผโผ กินกับผักแปลกๆพี่น้องผมมื้อนี้มาลุยพี่น้อง กว่าอื่นร่องใบอันนี้ก่อนพี่น้องผมเจราชินีว่าเป็นใบหัวเสียผมแปรตายพี่น้อง อืม คือแซ่แหละเจราชินี
ใบหัวเสือนี่สมุนไพรกินได้
อืมเป็นใบย่อมพี่น้องผม ใบย่อมอืม น้องอีก กินให้แหลก เป็นใบมีพี่น้องบ้านนี่ อืมเอาอืม
ยังฟังข้าวบ้าน
มันต้องกลัวกันไม่ได้
ยังฟังข้าวกินข้าวแล้วบ้านนี่สิเป็นหยังไม่หยังเกิดขึ้น
เข้าโรงพยาบาลแม่นว่าใบกระแยง อืม ใบย่อ ใบย่อพี่น้องบ้านนี่ลุย อืม เอา คือเป็นยังสี่ราชินีมันคือเป็นของผมจังสี่
ใบย่อล่ะ
อืม ลูกโดดน้ำพี่น้อง
บ่ได้บอกให้กินด้วยใบย่อ ใบย้อนกับผมสอนกินได้ มันผมกินได้อยู่แต่เพิ่นเฮ็ดห่อหมกนั่นนะเพิ่นซื้อเพิ่นซ่องเฮ็ดห่อหมกนั่นนะ
ลูกโดดพี่น้องผม
เจ้าเฮ็ด
กับลูกโดดนะพี่น้องเนาะมาลุย
เป็นหยังน่ะ อืมอื่นก็ไปกินใบย่อ
ใบงม มันมืดเสีย อืม
น้ำมันสมุนไพรกินเข้าไป
กินเข้าไปเจียกินเข้าไป
ข้าอ่อนมันกัดมันเข้าไป
ผักตัว
ตัวปี
อืม
แซ่บ ผักหลายๆจังซี่จังแซ่บกินข้าวต้องผักหลายๆ
สุดยอดพี่น้อง อืม อืมเบิ่งผักเบิ่งเกียอย่างนี้หาผักให้ เป็นสวนเป็นถาดพี่น้องผม กับดาบงัวข้างนี้ สุดยอด สารพัดผักพี่น้องเลย หัวเลยป่ะ
เบ้ยแซ่บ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 
ค่ำโพโพพี่น้องผม ค่ำโพโพเนาะพี่น้องเนาะ
ลูกโดด
ลูกโดดกลับลงไป บ่เห็นให้พี่น้องผิดหวัง
อุ้ย
เอาอีกจะค่ำก่อนนะ ผู้หลายบ้ามีเย็นนี่ห้อมสิเป็น อันนี้เราพี่น้องผมมา ลุยพี่น้องผมแดงแดงจึงคืง ใบมี แบบคนใช้กับกิน ไก่แง่งพี่น้อง ให้เบิด ลูกโดด ต่อ โอ้ อื้อหือ ยังอ่ะ
ผัก
<laughs> เอาเข้าไป ครับพี่น้องผมขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผมพอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาบงัวยโสพี่น้องผมขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้อง